หนุ่มน้อยผู้อยากได้อาลูคาจนใจจะขาด เพื่อโดบยาทุกยาที่มันอยู่ในเกมนี้ทั้งหมด บูทดวงทั้งหมดที่มันมี หมดแล้วหมดเลยจุ้ยเดี๋ยวเราวักกี่บาทวะเนี่ยให้ตายเถอะ และอาลูคาดนั้นจะออกหรือไม่ด้วย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กับการใช้แท่งทองกดของเขา หามกดไอ้เหี้ย จะออกไหมไปดูและยังไม่พอ เขาลังเย็นวิชาไสยเวทอีกด้วย
ไว้น้อง
ไอ้นี่มันไสยศาสตร์ฟัก และยังไม่พออีกก็ยังคอสเพลย์เป็นอาลูคาดเพื่อการกดให้มันออกให้ได้ และนี่คือมหากาพย์การสุ่มอาลูคาดจะออกไหม ไปดู
หมากาบไม่เกลือแหละงานเนี้ยเชื่อมั่น หลุดเลทยังไงก็ไม่เกลืออยู่แล้ว <laughs> เอ้ยทำไมแบบเปิดมามันก็อย่างนี้แหละเอออย่าไปซีเรียสนะครับ นะ นี่แบบกำลังน้ำจิ้มไงกำลังแค่น้ำจิ้มยังไม่ออกหรอก มันเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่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  น้ำจิ้มอยู่น้ำจิ้มอ๋อให้เก็บตัวนี้ตัวเดียวโอเค โอ้ทำไมบอกเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลโอเคครับเก็บตัวนี้ตัวก่อน โอ้ย เฮ้ยสามร้อยแปดสิบหกแล้ว จะโดนการันตีเล่นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวมันหมดไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใช่นี่ใช่นี่ เฮ้ย ตัวกากว่ะไอ้เหี้ยให้กูดีใจก่อน ไอ้เหี้ย ใช่นี่ครับผมนะฮะถือว่าตัวกากแต่เสียงแหบไปแล้วตอนเนี้ย ไอ้เชี่ยเฮ้ย น่าหล่อจัดอะ ดีป่าวะเนี่ยทุกคนบอกว่า แบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะเขาบอกว่ากากอะ ไอ้เหี้ย แต่หล่อก็พอป่ะ เออ อากาศากากอะเออ เออ
บิวปากรช็อปมีบริการเติม Robux แท้ ปลอดภัยแน่นอนส่งไว หายห่วงครับทุกคน มาใหม่นะจ๊ะสดๆ บริการจำหน่ายไก่เพชร map Anime Vanguards สุดตรึง เฮ้ย ซื้อไปสุ่มกันแบบมันๆได้เลยนะครับ ตัวรับแตกกระจุยแน่นอนงานเนี้ยแอป เอ เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือ ไม่เปลืองค่าเน็ต ไม่เปลืองค่าไฟ ไม่เปลืองความจำเครื่อง ตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลย เล่นเกมอื่น และกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย ยู จี Phone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ
ต่อครับผม กดดิครับรออะไร โอ้ยนี่ข้ามสะใจนะสะใจจริงๆแต่เห็นเกลือชัดมาก <laughs> มันไม่ลุ้นน่ะไอ้เหี้ย แล้วนี่สะใจจริงเหรอวะ จริงปะเนี่ย คนดูคิดว่าไงใช่มันลงไปเก้าหมื่นแล้วนะเว้ยคนดูมันสะใจจริงใช่ไหมมันสะใจคนดูใช่ไหม มันไม่สะใจผมแล้วเนี่ยมันเกลือแบบมากอ่ะ เอาโกกดปะ โอ้โหดูดิ เฮ้ยจะโดนการันตีอีกรอบแล้วนะเนี่ย เนี่ยผมขอออกนะมันไม่ไม่ไม่โอเคเลยอ่ะ มันตัดใจเกินโอ้ไม่ไหวใจจะวาย <laughs> ไม่เอาได้ไหมอ่ะ โอ้โหหมดเลยว่ะอย่างนี้หมดไวนะเนี่ย ฟาร์มสิบปีสุ่มสองนาทีนะเว้ย นี่ <laughs> โอ้โหแม่งหมดไวจริงๆว่ะ ไม่ไหวอ่ะ ผมรับความเกลือนี้ไม่ได้ขอการันตีอีกรอบนึงผมจะเปลี่ยนเป็นแบบเดิมผมจะย้ายเซิร์ฟด้วย ไอ้ ซาสึเกะ ไอ้เหี้ยลง rate เป๊ะๆเลยทำไมทีนี้ตรง rate วะไอ้สัสเอ้ย แม่ง ฟาร์มมาแทบตายได้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยผมบูโชคมาแบบไม่อั้นเลยนะเว้ย ไม่การันตีอีกอ่ะ นี่อยู่เซิร์ฟใครเนี่ย เอาแบบนี้ดีกว่า แบบนี้รู้สึกใจดีเอ้ยรู้สึกโล่งใจว่ะมันดูลุ้นดีอ่ะ เฮ้ยรู้สึกมีมีความสุขนะ ที่เห็นเกลือแตกทีละเม็ดเนี่ยทุยไอ้เหี้ย เว้ยตรงนี้มันก็ลุ้นดีแต่ว่ามันมันมันใจวายกว่าว่ะ มา ชงมาว่ะ เอ้ยเป็นไง เบ่งกล้ามทีเดียวชงมาเลย ไม่การันตีว่ะ ขอโทษทีน้องก็ <laughs> โทษทีนะน้องนะ ก็คือแบบ เออชงมันก็ออกอะนะน้องๆถึงว่ามันจะตรงเลทก็เถอะแต่ แต่เดียวนะ และอุซุยกูล่ะ <laughs> อุซุยกูล่ะสองเปอร์เซ็นต์น่ะมันจะออกไหมเนี่ย เฮ้ย ดีใจอย่างกับรับออกเลยนะครับผมโอ้โหมันก็ยังดีไงดีไม่การันตีไงเออ มันก็เวอร์นะเราก็เรื่อยๆไงเออ อย่าไปซีเรียสเข้าใจปะ ตัวแทนสุ่มมาแล้ว กดให้ตรงนะ เข้าใจป่ะน้องๆปุ่มนี้นะน้อง เอ้ยตัวแทนผมมาแล้วว่ะ เมียวหน่อยเมียวหน่อย สรุปแมวแมวแมวดวงเกลือตัวอีกป่ะเนี่ย อีกทีได้ไหมลูก เอ้ย เออก็เกลือเหมือนเดิมไม่ เป็นลูกจะไปกินลูก จะไปกินลูก ดูแมวขวด หนอนฟาดก่อน เอ้ย
ทำไปทำเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยเกลือหนักกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยแต่มันยังมีสีทองออกนะเว้ยไม่ไม่ธรรมดาว่ะ มันหนอนเลี่ยมทองของแท้ เป็นไงทองเลยอะ เล่นอะไรเนี่ยตอนนี้ฮะผมกดไปสุ่มนี่จะออกมาวะเดี๋ยวขอลองกัน เฮียออกศูนย์จุดหนึ่งเลยนะเฮียเลยนะ พีคสุดคือไม่มีเฮีย ไม่มีว่ะ นี่เลยผมจะยอมเสียสละ ถ้าไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดเว้ย มา เออเฮ้ยเฮ้ยนักแม่นปืนมาตั้งแต่รอบแรกอ่ะโอ้โห หามพี่มันเลี่ยมทองจริงๆเลย โอ้ เป็นไงนักยิงปืนยังสีทองอ่ะตีลังกาเอาหนอนฟาดด้วย เฮ้ยมันมันต้องยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ มาผมขออันนี้ เบ้งไอ้เหี้ยถ้าซาสึเกะศูนย์จุดหนึ่งออกนี่คือผมร้องไห้นะจริง เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยทองหมดเลย ไอ้เหี้ยฟาดทุกอันทองหมด ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทองหมดเลย ไอ้เหี้ย หามเลี่ยมทองของแท้ ไอ้เหี้ยของจริง ดูดูไว้ ทองล้วนๆ ฟาดกี่ทีมีแต่ทองออกอ่ะ เชื่ออะไรเนี่ย โอ้โห ของจริงว่ะ แล้วฟาดอีกทีนี่ทองอีกอันนี้ เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ดู ดูลายไว้น้อง เป็นไง จ้าจริงจ้าด้วย ดูนี่ แทงไปเจ็ดชั่วโมงแล้วเว้ย ตอนนั้นนี่ ร้องแบบ ร้องจาก ตอนนี้แหละครับมาแน่ ถอดของ เรียกว่าคุย ถอดของเว้ย อีมั่นใจต้องมั่นใจไอ้เหี้ยทำไมเกลียวเหมือนเดิมเลยวะเฮ้ย ต้องใส่ผมแบบ มีแรงตดก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทองสามตัว ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย เอาว่ะเริ่มมาแล้วว่ะ เชี่ยเอ้ยเป็นไงแบบถอดของมันเริ่มมาว่ะ เป็นไงล่ะครับ มันโชว์มันโชว์แบบถอดของลายมาครับ <laughs> จ้าจริงจ้า ดูดูปากขาวได้ไงจ้าจริงจ้าเนี่ย จากลายครับ จ้าจริงจ้าเห็นไหมเนี่ย ดูข้างหลังก็มีนะเว้ยข้างหลังมี
Oh no!
กากเยอะเกินเห็นไหม หน้าข้างหลังเลยนะเว้ยมาเพื่อการสุ่มของแท้ คิดดู นี่เขาไม่เห็นไงไม่เห็น เกลือล้วนๆเลย ตอนนี้แค่ legend ก็ดีใจแล้วไอ้เหี้ยดูดิไอ้เหี้ยปกติแล้ว legend โผล่มาที่ไหน แม่งแลล้วนๆ ไอ้ มารอบนี้แหละ secret ต้องมาแล้วแหละดูชื่อไอ้เหี้ยสาสเกะแล้วไอ้ กูนึกว่าจะการันตีตัวดีกว่านี้ไอ้ ไอ้ สันขวานไอ้ ออกมาหับ ลาเกะแม่งเอ้ย นี่เล่นของนะเว้ย ต้องของมากกว่าเนี่ย ท่องก่อนท่อง นี่
ทำไปทำเหี้ยอะไร
ไสยเวทนะฮะตอนนี้ไสยเวทไม่เล่นแล้วเล่นไสยศาสตร์เลย ถอดกางเกงสูบไป ไม่เอาหน้างั้นไม่ดีนะตีมบินนะเว้ย แต่ไม่มีชื่อผมเลยอ่ะคิดดูดิ อาลูขาดครับพี่อาลูขาด อาลูขาดครับพี่ลูขาดอยู่ไหนวะ ชูก้างก็ยังไม่ขึ้นอีก นี่เต็มเต็มปะทะจอแล้วเนี่ย เฮ้ย <laughs> ซ้อมจอ ไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอตังลุงซื้อกล้องใหม่ครับผม <laughs> ลุงบอกไอ้สัตว์เกี่ยวเหี้ยเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โชว์ก้างก่อนโชว์ก้างก่อนเกมชอบ โอ้แม่งเอ้ย แต่ถ้าเกมไม่เอาแล้วใช่ไหมพี่ไม่ปลื้มใช่ปะ ขออาลูขาด อาลูขาด อาลูขาดครับพี่ ไม่ไม่มาเลยว่ะ เฮ้ยไอ้โก ชิบหายละกูมันล่อผมแน่เลยว่ะ เฮ้ย ไอ้เชี่ยนั่นมันออกอาลูขาดสองตัวเลยวะไอ้เหี้ย ดูวัดบนด้วยดิ
Oh no!
ไอ้เหี้ย A D R N น่ะไอ้เหี้ยอาลูขาดสองตัว ในโลเดียวมึงดูดดวงผมไปทุกคน บ้าไปแล้วเป็นไปได้ไงเนี่ย เชี่ยมันอาลูคาสองตัวเป็นไปได้เหรอวะ ไม่อยากจะเชื่อ ตาฝาดไอ้ที่ ตาฝาดแน่นอน ไอ้เหี้ยผมสุ่มอยู่แล้วคนข้างๆไม่ออกอาลูคาสองตัวนี่คุณทำไงวะ เฮียพี่ครับขอผมสักตัวได้ไหมครับพี่ ไปหาหมวกกับแว่นมาใส่สุ่มครับ เพราะอาลูคาดมีหมวกกับแว่นเออ เดี๋ยวไปเอามาก่อนหมวกกับแว่นใส่สุ่มใช่ไหม มันเข้ากันไหมเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> รู้สึกว่าไม่ได้นะ อาลูคาดครับอาลูคาด จะเหนียไปไหนเว้ย เฮ้ย โอ้ชิบหายละ แม่งจะหมดตูดได้ยังไม่มาตูดกด <laughs> ต้องเน้นตูดโดยจริงจังเว้ย ไอ้เหี้ยเมาส์ไม่ตรง ตูดกด เออเออเอาดิ เอาหมดตอนนี้ ทำไม่พอตูดกดอีกตูดกดได้ที่ไหนฮะ โอ้โหไม่เกลือกว่าเดิมเลยว่ะ เหมือนแม่งไม่รุ่งเลย <laughs> อลูคาดอยู่ไหนวะตอนเนี้ยอลูคาดครับอลูคาด
ทำไปทำเหี้ยอะไร
เออ เออ โอ้โหแม่ง เอ้ยการันตีว่ะเชี่ยเอ้ย ตัวอะไรมาดู สองจีนโว แม่งไม่ไม่อยากจะได้นะอยากได้แต่อยากขอเป็นไชนี่ได้ไหมอ่ะ โหไม่ดีใจเลยอ่ะ คือแม่ง มาทำไมอ่ะลูกค้าอยู่ไหนอ่ะ ออกไม่การันตีเท่าไหร่ แต่ว่ามันมันมันก็เกลือมันออกแบบตัวเดิมๆนะครับ จริงจังนะเนี่ยผมแบบเป็นคนจริงจังนะใช่ไหม จริงจังเข้าใจไหม โอ้แม่งเอ้ย คลังเต็มไม่แซ่ด อาลูขาดแน่อาลูขาดแน่แน่ งานนี้แหละงานนี้แหละ งานนี้แหละแน่นอน งานนี้มันแน่นอนอยู่แล้วไปไปรัวอนุขาดยังไม่ออกครับ อนุขาดยังไม่ออก อนุขาดยังไม่ออกเซิร์ฟ
Hello.
ไอ้เชี่ยไม่ใช่มึงอลูคาด ตัวกินมุกพ่ออลูคาดเว้ยอลูคาดอลูคาดเว้ยอลูคาดเว้ย ใช้นี่มาใช้นี่มาอลูคาดมาแน่อลูคาดยังไม่มาเลยอลูคาดยังไม่มาอลูคาดอลูคาดมาแล้วสองตัว เราไม่ใช่ผู้ถูกเลือกนะครับแต่เราได้ซองจินบูมาอีกแล้ว แม่งเยอะจริงๆเลยตัวมึงเนี่ย เฮ้ยเอามาทำฟาร์มได้ไงฟะตายเถอะ มาเซิร์ฟผมนะครับผมจะเกย์พี่เองแน่นอน ลูกค้ายังไม่มาเรายังเป็นผู้ถูกเลือกได้อยู่ เรายังเป็นผู้ถูกเลือก เรา ต้องเป็นผู้ถูกเลือก ซาสึเกะมา
ไอ้สัส ไอ้สัส
มาทำและสุดท้ายเราไม่ใช่ผู้ถูกเลือกครับผมมาลูกขาดออกนะฮะ ต้องแบบจุก ต้องมีความใจเย็นนะ ถ้าเราใจร้อนใส่หมดเนี่ยมาเอ้ย ไอ้ เหี้ยคุณดูดิ คุณดูดิ คุณดูเกมมันทำกับผมดิ ไอ้เหี้ยมันเอาซาสึเกะขึ้นปก ไอ้ แล้ว แล้วปีไหนกูจะได้อุซุยวะ ฮะ อุซุยอะซาสึเกะแล้วไอ้ ไอ้เหี้ยนะ ซาสึเกะแล้วเหรอ ดูดิตำนานไม่ยังห้าสิบเปอร์เซ็นต์แม่งดูดิห้าสิบทับห้าสิบคุณคิดดูนะ ดวงคนน่ะ ขนาดระดับตำนานสีทองแม่งยังต้องการันตี นะ มันมันต้องอย่างนี้แหละ นะคิดดูนะคุณก็คิดเอาเองอ่ะเออ สีทองต้องการันตีอ่ะเออ เออต้องขนาดไหนเนี่ย แต่เอาไม่ออกสองตัวเลยว่ะ แล้วเก็บพ่อมึงต้องการันตีไหมตัวมึงเนี่ยตัวอย่างกี้ต้องการันตีไหมเนี่ย เยอะกว่าลงเกลือแล้วตอนนี้ ดูดิดูที่ออกให้ผมดิ ไม่ ทำไมคุณไม่เอาแบบไทนี่มาให้ผมเลยอะ เลทขนาดนี้ และเพชรของเราที่เหลืออยู่นั่นก็คือ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่านั้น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 ใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับ คิว อาร์ Code ก็อยู่ด้านล่างจอนี้ตรงนี้แล้วนะครับผม ติ๊ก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 กุ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับลุยกันเลยดีกว่าว่าในรอบนี้อูซุย จะออกบ้างไหมไปดู ขอแบบยับยับเลยได้ไหม ยับยับยับยืนนะครับนอนๆและจังหวะนี้อูซุยเปอร์เซ็นต์การออกจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังดีกว่าอ่ะนะและตรงกลางก็ยังเป็นโอบิตูดอีกด้วยเอาไปทำอะไรวะเนี่ยให้ตายเถอะแต่ก็เป็นตัวที่ดีอ่ะนะเป็นตัวที่เผาค่อนข้างแรงกันเลยทีเดียว เยี่ยม ตุ่มนี้ครับรออะไร ยังไม่เห็น ยังไม่มี อลูคายังไม่ออก เรางัดต่องัดอลูคาต่ออลูคาเขามาหนึ่งตัวอลูคาหลุดเลดอลูคาหลุดเลดอลูคา หลุด ตัวหมดตูดแน่ๆอลูคามาอีกหนึ่งอลูคายังไม่มายังไม่เห็น มาเลย ตอนนี้เกลือล้วนๆเลยว่ะทุกคน สงสัยว่า เราน่าจะ fail rate <laughs> ไม่ออก เฮ้ยลูกขาดเอายับเลยแต่ไม่ใช่ตัวดิ จะการันตีอยู่แล้วนะครับตอนนี้ฮะ โอ้โห การันตีก็ขอให้เป็น shiny ด้วยเถิดสาธุ โอ้โห ต้องกินอูมาจากไหนวะเนี่ย มันอยู่ใน rate ด้วยเหรอวะ ต้องกินอูมาจากไหนวะ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ พระเจ้าโผล่มาได้ไงเนี่ย ต้องกินอูที่บ้านค้างอยู่แล้วตอนนี้ครับผมได้ทำการ สร้างคลังซองจินอูนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด แปดตัวแล้วเหยียเค ยังจะโผล่มาอีกเลยครับพี่ทำไมไม่มีตัวในเลดโผล่มาบ้างฟะ เฮ้ย
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เออ อย่าลืมใส่เอฟเฟกต์เสียงแตกด้วยนะครับ ล็อตใหญ่ หมดตูด รสเกลือ ตึง เปีย อือหือ อีกหนึ่งหมื่น มาไหม หนึ่งหมื่น การันตี ไม่มาเลย เซิร์ฟนี้ มันเกิดเกิด ยายอีกแล้ว โอ้โห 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 คนมันไม่เคยตรง rate นะครับน้องๆและแล้วเราก็จะหมดตูดในอีกไม่ช้านี้ แบบหมดจริงๆหมดแบบหมดเลย หมดเลยล่ะครับ โอ้สี่พันสุดท้าย สี่พันสุดท้าย สี่พัน บ้า ซาสึเกะมาได้ไงวะ ไอ้ชื่อตูหนีซาสึเกะไม่พ้นจริงๆครับ มันโดนครับพี่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มันยังโผล่มาได้ บ้าไปแล้ว แต่ดูซาสึเกะหลอกหลอน ไอ้ หมดตัวจริงเหลือพันหนึ่งเก้าร้อย ห้าร้อย ไม่เหลืออะไรอีกแล้วทีละเม็ดไป มาตูด มาตูด
โหยหา ความรักความเมตตา
สิ่งที่ได้ก็คือ ตัวรับไม่ออกนะซองจินวูเป็นบานคลังเลยทีเดียว เฮ้ย แล้วก็ได้ ได้ประคำนี่ใช้นี่มาอีกหนึ่งตัว และนอกนั้นก็คือเออเกลือล้วนๆและซาสึเกะโผล่มาจากไหน ฝัก
ทำไปทำเหี้ยอะไร
จินเกชอปร้านของกับผมเองนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นร้านที่สุ่มตัวละคร Toilet Tower Defense และ Skibidi Toilet Tower Defense ที่เป็นกล่องใหม่ล่าสัตว์กันเลยทีเดียว
เอ้าหมดไปแล้วเหรอเนี่ยแม่งก็ตึง
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเติมก่อน <laughs> เฮ้ย บอกคำเดียวว่ามีตัวละครตึงๆที่คัดมาเป็นพิเศษที่อยู่ในนี้แน่นอน แทบจะไม่มีตัวละครกิกกี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็มีตัวละครอีเวนต์ ตัวละคร cosmic godly และ mythic แบบพิเศษ วิธีรับของรางวัลก็เข้าที่ติดต่อรับของตรงนี้เลยครับ แล้วก็แชทส่วนตัวทิ้งไว้เลย หรือจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับผม